สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมารีวิวหนังยางนะคะเป็น3เซตนี้นะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลย โอเคค่ะเซตนี้เพิ่งซื้อมาวันนี้นะคะ อันนี้เพื่อนซื้อไม่มีอะไรเดี๋ยวเราไปดูของเรากันต่ออันนี้25 บาทนะคะที่เพื่อนฝากซื้อ เป็นสีอย่างนี้ค่ะ เป็นเหมือน อะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวไปดูของเรากันเลยดีกว่าค่ะ ของเรานะคะแบบนี้ก็จะมีอยู่2เซตค่ะอันนี้ซื้อมาเมื่อวันจันทร์นะคะถักไปแล้วด้วยนะ ก็จะมีเป็น ตัวถัก อย่างนี้นะคะอันนี้เราถักอยู่สีชมพูกับม่วงแต่นี้มองเหมือนสีน้ำเงินเลย แล้วก็จะมีหนังยางแล้วก็ไอตัว ฮุกมันหายไปไหนแล้วเดี๋ยวเราไปหาฮุกก่อนนะ โอเคค่ะอันนี้ไม่รู้นะคะว่าไอที่เกี่ยวหรือฮุกมันหายไปไหนก็ไม่รู้นะสีแดงๆเป็นสีแดงนะ โอเคก็จะมีหนังยางเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวเราหยิบให้ดู อย่างนี้ค่ะ นี่นะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปกันเลยอันต่อไปที่เราซื้อมาวันนี้นี่เอง เป็นอันนี้ยังไม่ได้แกะเลยนะคะ ซื้อมาวันนี้ ตอนกลับมาจากโรงเรียนนะ เป็นอันนี้ โอเคเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะคะ ข้างในก็ แกะกัน เป็นอย่างนี้จะมีอย่างเงี้ย นี่เป็นสีแบบกากเพชรนะคะจะไม่เหมือนกับแบบที่เมื่อกี้ ที่ถักก็จะเป็นอย่างนี้นะ ยังติดตัวถักก็จะเป็นอย่างนี้นะคะน่ารักอะฟุ้งฟิ้งมากเลย เป็นสีชมพูอ่อนๆนะคะ แล้วก็มี S clip ค่ะตะขอเกี่ยว S clip แล้วก็จะเป็น ฮุกค่ะ ฮุกสีชมพูหรือที่เกี่ยวแหละนะ หรือฮุกก็ได้ ก็หนังยางแค่นี้นะคะ ก็โอเคเดี๋ยวเราไปดูอย่างอื่นกันต่อเลย ก็เดี๋ยววันนี้รีวิวแค่นี้ดีกว่านะคะก็เดี๋ยวเวลาไม่พอค่ะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะบ๊ายบาย